นี่ละ
บ่สวยเพราะไปบินบาทละบ่
เอา
แม่นไทยละบาท
เอา ไม่อย่างแต่นางอยุ่เทิงน่ะ
เอามาจะไปที่กระพานตัวคุณหญิง
เอา
พาจังไหนมาคือเสียโกงแท้
เอาไปฉีกปากไว้ระบาด
ผู้ใดนี่มิตรนาให้
ฮะ
ไม่หยังนี่
แม่
ที่จังไหนมันเป็นผู้พี่พี่แถม
อ้าว
อันนี้มันคือใครเห็นละโง่
ที่ว่าเลยเขาฝันเราเอาไงที่หนี โอ้โห วันนั้นได้บอกวันนั้นได้บอก
มีผู้ที่จะเทียมไหม
ที่ ที่สามเทือแล้ววันนี้นะ
เอา ก็รู้อีกเสียมาถามหัวซึก
ไปไปซื้อมาแล้วมาตัวฉันบอกคือว่าหิน
โอ๊ย
อยู่ไม่เยอะเลยไปยังบอกว่าบวชนี่
ใส่อันนี้ละเตยล่ามันสวยแล้ว
อ้าว
มันต้องลงไป
อ้าวหยุดหยุดหยุด เขาคิดว่าใจจะเต้าที่ นี่ที่กับใจด้วยกัน
เอาละเอาละ
เอาสวดสวดทั้งหลายนะครับพี่น้องครับผม สวยจังแน่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าเป็นพี่น้องสิบยุเป็นหมู่นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆจบลงไปครับผมสำหรับเพื่อนประกอบเกาหลีผีน้อยครับกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาว บ้านหนองหัวพ้น
พี่น้องน้องหัวคนบ่ต้องใส่บ้านนะมันทานยาก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับผมไปถึงพระเดชพระคุณเจ้านะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามที่เมตตาเกื้อหนุนหลักทีมงานผู้นำชุมชนนะครับลูกหลานเสียงอีหกเคยมาอาศัยใบบุญอาศัยไผ่เพลิงครับหาผักอยู่ศาลาใหญ่ห้องนี่ละ
ขับมาซ้อมรับอยู่นี่ละ
แม่มือสองมือมาสอบรับเรือนเมียรับว่าใดลูกไผ่เป็นกระเทยยุสลาเพื่อนนี่แหละครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังหักยังเมตตาขอบพระคุณพ่ออ้วนพร้อมกันเออพ่ออ้วนเป็นอายุบ้านนี่ซ้อมกับลูกหลานบ้านนี่ล่ะกลับกับทีมงาน คุณเบียร์ครับทีมงานเจ้าภาพของเฮานำนะครับผม หลอกวันห้องกลับไปซักป่าอยู่หน้าเพื่อนแบบนี้แหละไอ้
รอบนี้ก็จะไปอีก
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆที่เมตตาที่งานมารับเสียงที่หกหลวงพงศกรในวัดรวมสมควรประดับเกียรติครับกับมัดบุญมหากาชินอันยิ่งใหญ่ในคำที่นี่นะครับผม ครับ
ได้
แต่หลวงพี่ต้องไปบิณฑบาตอย่างพี่น้องบ่มีอันอื่นเข้าสิเดียวนี้
วันนี้โศกได้ดีมาก
มันเป็นเมียกันแล้วเรื่องมันพี่น้องยังยังหลายอยู่คือเก่านะครับ
วันนี้โศกดีมากเลย
แล้วพี่น้องกันเต้ย
นอกจากขอบพระคุณหลายๆเสียเตยละละวันนี้ก็เสียเตยเราขอฝากศิลปินพระเอกนางเอกชีวิตครับในอ้อมอกใจพี่น้องน้ำแน่นะครับผมโดยเฉพาะพระเอกนางเอกประจำที่งานนะครับเพราะว่าสิเป็นลำแพนธิดาครับน้องอ้วนฉลองชัยนะครับแล้วก็น้องขอบคุณชัยอุ้ย
แต่ ล่ำโศกดีแต่ว่าล่ำ ล่ำตอนธรรมดา ตอนที่นั่นมัน มันเหมือนมันไม่มั่นใจยังไงไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เอาใหม่เอาใหม่ แต่ว่าลำโศกดีแล้ว
แต่หลายปีแล้วก็ให้น้อง
พอแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> หัวขวัญพ่อใครเนี่ย เนี่ย หลวงพ่อได้ไหม หลวงพ่อไหม โอ้ยเนาะ ไอหลวงพ่อใครอ่ะ <laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อ ก็มีจังสั้นหลวงพ่อนั่น หลวงปู่ อันนี้หลวงพ่ออ่า ไอ้นี่หลวงแม่เหรอ <laughs> โยมแม่หลวงแม่
เยื่อใยใจห่าง เป่าเอาบ้างห่างเช็ดน้ำตา มือนั่งลูกผมแล้วต้องเท่าเก็บกระลาชีวิตเรายังเอาไว้มา ได้เบา บาง
แต่ผู้งามงามแท้ ผู้งามงามบุดะรู้สวัสดิ์แท้ อ่า